นายพลคนทำสวน ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้คณะของเรามากับมาทัวร์ มาทัวร์วันนี้นำคณะทัวร์มาที่อุทยานแม้วซีเจียง มณฑลกุ้ยโจวนะครับ ในขณะนี้วันนี้เราจะเข้าไปในหมู่บ้านของแม้วซีเจียง แม้วซีเจียงเป็นชนเผ่าที่อยู่ลำดับต้นๆของประเทศจีนนะครับ ในหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่ที่สุดของหมู่บ้านแม้วในประเทศจีนนะครับ เป็นหนึ่งใน หกสิบห้า ชนเผ่านะครับที่อยู่ในประเทศจีน ในหมู่บ้านแห่งนี้จะมีชาวแม้วประมาณ เจ็ดพัน คน เดี๋ยววันนี้เราไปดูความอบอุ่นที่เขาต้อนรับคณะท่องเที่ยวของเรานะครับ ไปชมกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นประเพณีของชาวแม้วซีเจียงนะครับ ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนชนเผ่าแม้วซีเจียงนะครับ ด้วยการนำเหล้าข้าวเหนียวนะฮะเหล้าข้าวเหนียวเนี่ยเขาจะผลิตเอง เราจะเอาไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับ คนมาที่นี่เขาจะเลี้ยงเหล้านะครับ เพื่อความเป็นกันเองนะครับ ถ้าจะให้เกียรติเขาต้องดื่มเหล้าของเขา เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ เขาจะแต่งตัวสวยเลย แล้วก็ชิมนะครับ แล้วก็รินเหล้าให้ อ่า นี่ครับ เนี่ยครับ รินเหล้าให้ อือหือหอม สุดยอดหอม อือหือ อร่อยมาก เหล้าของเขา ก็ดีกรีก็มากพอสมควรนะฮะ แล้วก็มีกลิ่นหอมเหมือนกับข้าวเหนียวนะครับ เขาจะมีความขุ่นหน่อยๆ อร่อยมากครับ อร่อยมากครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ เป็นโต๊ะโต๊ะโต๊ะแบบนี้ นะครับ ในส่วนสองด้านข้าง ด้านข้างสองด้านเนี่ย ก็จะเป็นคนที่มาเต้นตามจังหวะเสียงที่เขาเป่านะครับ ส่วนตรงกลางนี้ก็ ก็เป็นคนที่จะบริการเหล้านะฮะ เป็นโต๊ะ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 ไปแบบนี้ เนี่ยเป็นการต้อนรับของชาวเผ่าแม้วซีเจียง ที่เรามีความรู้สึกว่าอบอุ่น อบอุ่นนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ เดี๋ยวเย็นนี้คืนนี้เราจะไปดูความอบอุ่นของชาวเผ่าแม้วซีเจียงกันนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านในกันนะครับ ครับนี่แหละครับนี่คือความสวยงาม การแสดงของชนเผ่าแม้วซีเจียง สวยงามนะฮะเห็นไหมครับในสวยมาก นี่ดูสิครับว่า ศีรษะก็เป็นคล้ายๆมงกุฎของเครื่องเงินนะครับ เอ่อสิ่งห้อยคอทั้งหลายและเสื้อผ้านะสังเกตดูสิครับ แมวก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเครื่องเงิน นะครับ ครับ อืม การต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับอ้าวเฮียแซม ชิมดื่มดื่มนะครับถือเป็นการให้เกียรติของชาวแม้วด้วยโอ้โหนี่รักตายเลยครับแบบนี้รักตายเลยนี่นี่โอ้โหนี่สุดยอด นี่แหละครับ แมวซีเจียงครับครับ ความอบอุ่นที่เผ่าแมวซีเจียงนะครับที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองต้อนรับนักนักท่องเที่ยวนะครับก็คือการ ให้ดื่มเหล้าข้าวเหนียวนะครับที่ ชาวแมวซีเจียงเนี่ยเขาได้ทำเหล้าข้าวเหนียวเป็นประจำของชุมชนของเขานะครับนี่แหละครับเหล้าข้าวเหนียวครับ นี่แหละครับอ้าวชน เย้ นี่แหละครับนี่แหละครับนี่แหละครับโอ้โห หมดจอก หมดจอกโอ้นี่ นี่นี่เขารักตายเลย อืม นี่นี่เมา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  ไหลจอกไปแล้วเมาเมาไหมเมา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 มากเมา มากเห็นไหมครับ แมวแมวหรือนักท่องเที่ยวก็ดูไม่ออกเลยคนไหนแมวแมวทั้งสองคนแมวถ่ายรูปกับแมวนะครับเนี่ยสวยงามระหว่างนักท่องเที่ยวกับ ชนชาวแมวนะครับที่มาต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับนี่ครับแมวซีเจียงครับ ไป ร่วมเต้นกับชาวแมวด้วยนะครับ นี่แหละครับนี่ รู้สึกอบอุ่นนะฮะรู้สึกมีความสุขมากเลยเมื่อเหยียบย่างเข้ามาใน หมู่บ้านของแมวซีเจียงแห่งนี้นะครับสวยงามครับ โอ้โห โอ้โอ้
沉默不是代表我的错，分手不是唯一的结果，我只是还没有想好该怎么对你说。